สวัสดี เอฟ ซี สู่ขู่สู่คน ผู้ติดตาม ดาวจนสตาร์กับเล่าประตูไส้เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อเช้านี่ก็เดินดีอยู่พี่น้องเอ้ยดาวจนสตาร์กะ วันที่สี่มิถุนายนกะ เขาลูดเก้าเมื่อเช้านี่พี่น้อง เขาลูดเก้าได้หาเก้า เล่าประตูไส้ เขาลูดทั้งหกทั้งเก้าพี่น้องได้สองเด้งพี่น้องได้สองลูดพี่น้องได้สองบนรางเด้อพี่น้องเด้อ ของเล่าประตูไส้ได้ เก้าเจ็ดกับหกสามพี่น้อง เล่าสันติภาพลุดพี่น้อง ภาษาชนเล่า เขาลูดแปดพี่น้องได้แปดสาม เล่าเอกตาลุดพี่น้อง ชุดเล่าตัวไส้ได้สามเนาะพี่น้องเนาะเล่าจนได้ก็ได้สี่อ้าวพี่น้อง มาเบิง ของวันที่ หามื้ออื่นเช้าพี่น้อง เดินดีเยอะไปได้เยอะพี่น้องกะ พ่อได้ค่ากับเขากับน้ำกันตีเนาะพี่น้องเนาะ ดาวจนสตาร์วันที่ห้า มิถุนายนจับคู่ วันที่ห้ามิถุนายนสองห้าหกเจ็ดดาวจนสตาร์จับคู่ สี่ห้า สี่ห้า แปดเก้า สองห้า วิ่ง วิ่ง สี่ห้า วิ่งสี่ห้า วิ่งสี่ห้า กลมสี่ห้า ล่องแปดเก้าสองห้า เล่าประตูชัย ประตู ชัย จับคู่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดแปด เก้าเจ็ด วิ่ง วิ่ง เจ็ดศูนย์วิ่ง วิ่งเจ็ดศูนย์ กลมเจ็ดศูนย์ ร่องเจ็ดแปด เก้าเจ็ด เจ็ดแปดเก้าเจ็ด เจ็ดแปดเก้าเจ็ด ลาวสันติภาพ ลาว มาเล่นคนนะที่บ้านนี่มาได้จับเหล็กเล่าแล้วนี่ลูกจับเหล็กเล่าไง จับเหล็กเล่าหน่อยแล้วเอาอันนี้ไปเล่นลูกอันนี้นี่เร็วเร็วเร็วเล่นปากกาเร็วเร็ว ลาวสันติภาพ สันติภาพ จับคู่ แปด แปดสอง แปดสอง สามสี่ สามสี่ สามเก้า วิ่ง วิ่งแปดสอง วิ่งแปดสอง บอกออกเลยสีเขา เห็นทำไม วิ่งแปดสอง คมแปดสอง สามสี่ล่องสามเก้าล่อง ลาว ประตูชัย ประตู ชัย ลาวประตูชัยจับคู่ สามสี่ สามห้า สามห้าสามเจ็ด วิ่ง วิ่ง สามสี่ ปากกาอยู่ใส่เท้าไปเล่นปากกาอยู่ใส่ตอกแหลกตอกแหลกไปเอาเร็วๆไปเอาน้ำมัน เอาอันนี้ไปไหม เล่นละหายละหาไม่เห็นเอาไหมเอาไหมเอาวันไหมนะ สามสี่ วิ่งสามสี่ กลมสามสี่ สามห้าสามเจ็ดล่อง ลาวเอกตา เอก ตา จับคู่ เก้าเกต เก้าศูนย์ แปดสาม วิ่ง เก้าเกต วิ่งเก้าเกต กลมเก้าเกต ร่องเก้าศูนย์ แปดสาม ออกมาลูกออกมาออกมา ดื้อหลายแล้วดื้อหลายแล้ว เอาพี่น้อง เฝ้าเฝ้าเบิ้งอยู่พี่น้องมีงานทางหนาอยู่เนาะ เล่าไอ้ดาวจนสตาร์มือนี้วันที่ห้ามืออื่นเศร้าพี่น้องมืออื่นเศร้า จับคู่ สี่ห้าแปดเก้าสองห้า วิ่งสี่ห้ากลมเด่นสี่ห้า ล่องแปดเก้าสองห้าเล่าประตูใช่เกตศูนย์เกตแปด เก้าเกตวิ่งเกตศูนย์กลมเด่นเกตศูนย์ล่องเกตแปด เก้าเกต เล่าสันติภาพแปดสองสามสี่ สามเก้าวิ่งแปดสองกลมเด่นแปดสองล่องสามสี่ล่องสามเก้า เล่าประตูใช่ สามสี่สามห้า สามเกต วิ่งสามสี่กลมเด่นสามสี่ล่องสามห้าสามเกตเล่าเอกตา เก้าเกตเก้าศูนย์แปดสามวิ่งเก้าเกตกลมเด่นเก้าเกตล่อง เก้าศูนย์ แปดสามเอาพี่น้องแคปหน้าจอเลยผู้ใดเข้ามาแล้ว แคปหน้าจอไว้ เอาไปเอาโชคเอาไส้กันเหมือนเสาเนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอแคปหน้าจอ ให้เข้ามาแล้วก็ให้มีโชคมีลาภกันทุกคู่ทุกคนเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปูนำให้โชคโชคมันมันกันมืออื่นพอกันไม่สุดต่อไปพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี